เลยตำให้กินมันดิ
พี่น้องสม
ว่าหันผู้คันอยาก
เฮาสิเฮ็ดพัดลมโซล่าร์เซลล์เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มีอยู่สองแผง
วันนี้ยาว่าวัน ตาไผนี่บ่
บ่ลานยังไป
เฮาสิเฮ็ดพัดลมให้เบิ่งพี่น้องรอรับชมติดตาม
โอ้ย มัน นี้เป็นบ่บ่มวยอยู่
นี่สายนี่เฮาก็สิใช้งานใช้การใช้งาน
เดี๋ยวเบิ่งมวยเลย
นี่แผงโซล่าร์เซลล์ประมาณเจ็ดวัตต์
น้ำไปว่าไป
เรื่องมวย
อันนี้มอเตอร์ของเฮาที่ได้มาจาก
ใช่แล้ว
บ่มวยก็บ่
ต้องการตัว
เครื่องเย็บผ้าเก่า
มวยไป
ต้องการตัวที่ให้เข้าไปใส่เบิ่งมวยตัวนี้
เย็บผ้า ตบ นี่ก็คือหลอดไฟของเฮาแต่เฮาสิบ่ใช้เฮารีวิวให้เบิ่งหลอดไฟมาจากเดนมาร์กคนเจอแกเอามาจาก
บ่มวยตัวก็ ประจำอยู่บ่มวย
หมู่มาแล้วก็อยากหนีย่ำ
กรุงเทพ
เขาเติม
หมู่บ่มา
นี่คือหลอดไฟที่เราประดิษฐ์เอง
เติมโทรศัพท์
ขาย
หลอดไฟนี่สามารถ
แม่บัดนี้
ฮะ
ติดอีหลี
เขาเติมโทรศัพท์
ก็หาสิบบาทเติมโทรศัพท์เนี่ยโทรหา
แป๊บนึงเด้อ
สี่สิบบาท
นี่เราก็สิใช้พัดลมระบายอากาศเนาะ
บ่มีเงิน
เด้อพัดลมระบายอากาศ
ร้อยหนึ่งก็ได้
อืมเอ้ยออกมาจากเครื่องอบเก่าเนาะนี่
ยี่สิบบาทก็ได้สามสิบบาทสี่สิบบาทพอดี ร้อยก็ได้มึงดีเงิน
เนื้อหน่อยตัวนั้น
เฮาสิลองใส่ถ่านให้เบิ่งมันสิติดบ่เด้อพี่น้องเด้อ
เออมีเหรียญมาพอดีจอด
อันนี้ขั้วบวกกับขั้วแดง
ฮะ
เรานี่ก็ได้เติมสามสิบบาทหักไปซ่าหนึ่งเหลืออยู่สิบบาท
นี่พี่น้อง มันก็ก็ติดจั่งซี้แล้วมันเย็นเด้อพี่น้องมันเย็น
อย่านำหาเงินไปบ่ให้นะ ขอบคุณค่ะ
คือเรา
จักพวกนี้รถกับรถกับ
เราก็ใช้สวิตช์ที่เราเฮ็ดเองสวิตช์
โอ้คันโทรไปก็มาแน่ล่ะคณะก็โทรไป
สวิตช์ไฟ
มาแต่บอกมวย
ย่ามใดมันสิจบบัดมวย
เป็น ฮะ
ย่ามใดมันสิจบมวย
จักหน่อยนี่ฮะ
โอ้ย
สี่โมง
โอ้ยหนูหนูหนูหัวจะเจียงเนาะ
พัดลมตก
ไปจีไป
นี่นี่พี่น้องก็คือถ่านของเรานี่
แล้ว สิมาหยัง
ถ่านนำ
เอาก็สิไปอยากมาเล่นข่อยบอก
ถ่าน เว้ย
ย่ามข่อยมาแล้วก็โทรหาข่อยย่ามข่อยมาแล้วก็หนีปัด
มีแต่มาฮู้มากินได้
ปัดข่อยบ่มาเจ้าก็โทรหาข่อยข่อยโทรได้หมด
เอาวางไว้นี่
ก็ไป
เพราะว่าสิใช้สวิตช์
ตั้งตั้งตัวก็ตั้งก็จะมาหากันตัว
ตั้งอีหลี บ่มาหาแล้วมันหยอดโทรไปหาเฮา
ไผหยอดไปหาไผ
อยู่ไสอยู่ไส เจ้าละโทรหาข่อย
ฝานี้ใส่เป็นบวกฝานี้ใส่เป็นบวก
เด้อ
นี่เราก็ใส่
โอ้ยเจียงของเขา
เย็บ นี่เราก็
บ่ายโมงพอดี
ใส่นี่เด้อพี่น้องเราใส่เป็นบวก
ข่อยจะไปเก็บถั่วเก็บซ้ำ
เพียงพอดีนี่เพียงพอดีก็หาไปเฮ็ด
เราก็บิดสายไฟให้มันเข้ากันเด้อพี่น้อง
แม่นอยู่หาไปเฮ็ดให้คนกินไปเฮ็ดไป
ยังก็ไป ไปเบิ่งตัวไปเบิ่งตัวจะมันเฉยไหม
เด้อพี่น้อง ลบสีดำเราก็ใส่สีดำเด้อพี่น้องนี่เด้อลบเด้อ
เดิน เฮ็ดแล้วงานก็ แล้วก็
ตอนนี้เขากินข้าวอยู่ให้เขาเก็บถ้วยคือกันข่อยหูอยู่ข่อยหูจัก
เด้อ
เราก็เก็บไปเก็บจะเป็น
ความแผนถูก
เราก็
ก็ได้
แม่น
ต่อ
บ่บ่บ่
อยู่ไปเก็บตัวของเจ้าของนะ
โซล่าร์เซลล์
ถึงเวลาเขาถึงเองยายเพราะว่ามันยางสวนกันของเขาเขาหูจักแค่นั้นเขาได้
เดี๋ยว อันนี้บวกขั้วบวกเราก็ต้องต่อให้ถูกถ้าเราต่อบ่ถูกมันอาจสิช็อตของเราได้
ข่อยเข้าใจอยู่บ่ต้องมาข่อยดอกเขาหู
ย่านก็ว่า
ไผสิมาว่านี่
มันบ่เกี่ยวยายเจ้าอย่าว่าคนละขั้นตอนมันบ่
อืมพี่น้องเราก็
ไปอยู่นำเขาโพนได้เวลา
ต่อลง
ไปสิไปแต่ยายถึงเวลาเขาหูอยู่
มันสิมาก่อนเห็นบ่คือ
เอาก็ได้เฮ็ดงานแล้วล่ะแม่
พี่น้องเด้อ
เนาะเฮ็ดงานแล้วก็มาเจ้าก็ถือมาขวดนึงอีกต่างหากเนาะ
เราปิดไว้ก่อนเราไปรับชม
เป็นหยัง กินแล้วนะ
โอ้
มารับชมนี่ล่ะบ่ต้องพลาดตรงพลาดหน้า
ไงก็สิไปเบิ่งมวยมันกูก็ไปเบิ่งมวยเลย